Around the World คัดสรรผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียมจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในโลก ใหม่เอี่ยมสดสตรอเบอรี่พันธุ์อามาโอะหวานหอมชื่นใจ ลูกพลับสดสดส่งตรงจากญี่ปุ่น Apple Envy สดสดมาจากวอชิงตัน สนใจสั่งซื้อที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ ไม่มีใครรู้ใจคุณไปกว่า Around the World
Top of the World ในวันนี้นะครับ เราจะชวนคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่กับคณะ Around the World ด้วยกัน ชมภาพความประทับใจกับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และกิจกรรมในวันแรกของปี พร้อมกับเกร็ดความรู้ตลอดเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยา ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับผ่านปีใหม่มาหนึ่งอาทิตย์วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับก็เป็นวันเด็กปีแรกที่เราค่อนข้างเงาเงานิดนึงนะครับเพราะท่ามกลางโรคระบาดโควิดโอมิครอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมแชงกรีล่าที่บริเวณห้องอาหารศาลาทิพย์นะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราใช้ในการจัดงานปีใหม่นับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมอยู่กับคุณทะเกิงหอมทรัพย์ครับสวัสดีครับพี่ทะเกิงครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณวิเทียน
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ต้องสวัสดีวันเด็กแล้วพี่ทะเกิงวันนี้วันเด็กแห่งชาติ
ท่านผู้ชม เอ่อ เอาวันเด็กก็ได้ครับขอเป็นเด็กอีกวัน
ครับ ครับวันนี้เราเรานั่งเก้าอี้โรงแรมแชงกรีล่านะครับไม่ได้นั่งเก้าอี้นายก เพราะปีนี้ปีนี้ทำเนียบรัฐบาลไม่ได้เปิดจัดงานเหมือนกับทุกๆปีเนื่องจากว่าการระบาดของโควิดโอมิครอนตรงนี้พี่ทะเกิง
ครับ
เป็นที่ที่เราจัดงานกันเนาะต้องใช้คำว่าเมื่อปีที่แล้วเลยอ่ะเพราะว่า เรานั่งมานับถอยหลังกันที่นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
นี่เป็นปีที่ เป็นปีที่สองแล้วนะที่เราจัดงานเขาดาว
ครับ
เฉพาะของ Around the World นะ
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกเนื่องจากว่าไม่ได้ไปไหน
ครับ
แล้วปีที่แล้วก็ไปล่องเรือนะฮะปีนี้ก็มาอยู่บนฝั่ง ล่องเรือกับบนฝั่งเป็นยังไง
ล่องเรือกับบนฝั่งนี่มันจะต่างกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เขานับถอยหลังกันจริงๆแล้วตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเขาจะปิดการจราจรทางเรือในบริเวณละแวกนี้ทั้งหมดเพราะว่าระยะในการจุดพลุเขาเนี่ยยาวประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เรือทุกลำต้องถอยไปอยู่ตรงหลังสะพานตากสิน
ครับ
แต่ตรงตอนล่องเรือมันก็สวยเพราะว่ามันจะเห็นในมุมเฉียง แล้วมันจะถ่ายลงถ่ายรูปสวยเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นมาเพียงแต่ว่ามันจะ ติดสะพานตากสินบังอยู่เท่านั้นเองนะครับ <laughs> ไม่มีสะพานตากสินเป็นเป็น foreground
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ที่ผมว่ามันจะสวยอีกแบบหนึ่งก็ตรงที่ว่าเราอยู่ริมน้ำตรงหน้าเรือที่เขาจุดพลุเลยอ่ะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นพลุขึ้นแต่ว่ามันก็จะเห็นในมุมที่เต็มฟ้าคือต้องเงยหน้าขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ประมาณแบบเราเงยหน้าขึ้นไปเต็มที่เลย
อยู่บนหัวเราอ่ะ มันเห็นความ
ใหญ่แบบเต็มไปหมดเลยรอบตัวเราซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็บนบนศีรษะเราเนี่ยเราเงยหน้าขึ้นไปเต็ม
ครับ มันก็จะมีภาพอยู่ สามสี่ มุม มุมหนึ่งเนี่ยก็คือมุมพื้นราบอย่างที่พวกเราอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์เลยนะฮะ
ครับ โอ้อยู่ข้างหน้าเลย
มันก็ตุ้มตามตุ้มตามแล้วลูกไฟใหญ่โตถ้าหากว่าถ่ายภาพในมุมไกลๆก็จะมีเห็น background เป็นตึกบางคนเนี่ยอยู่บนตึกสูงเช่นอยู่ในห้องพักก็จะเห็นอีกวิวหนึ่ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นความสวยงามเนี่ยต่างกัน
คือเขาบอกว่าพลุปีนี้ต้องบอก คุณผู้ชมว่าคอนเซปต์ของไอคอนสยามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้คอนเซปต์ว่า Win the World ภาษาไทยเนี่ยคือเอกลักษณ์ไทยชนะทั้งโลกแล้วพลุปีนี้ที่เขาจุดเนี่ยเขาจุดถึง
ตามนั้น
สามหมื่น ดอกความยาวทั้งหมดเนี่ยเจ็ดนาทีแต่เท่าที่เราชมกันตอนที่งาน
ยาวกว่าเจ็ดนาที
ผมว่ายาวกว่าเจ็ดนาทีเพราะว่ามันจะมีพลุของโรงแรมอื่นๆสถานที่อื่นๆเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเพิ่งทราบนะเพราะว่าเราเพิ่งเคยจัดดูพลุกันบนฝั่งเขาโคกันหมดทั้งห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพลุยิงเนี่ยดนตรีที่เป็น background ของพลุเนี่ยใช้ตัวเดียวกันคือถ่ายทอดไปด้วยกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไอคอนสยามที่ตรงบริเวณโรงแรมของเราเนี่ยเขาจะเป็นดนตรีของเขาซึ่งประกอบการดูพลุได้
ครับ ฮะ
ให้เข้ากับธีมที่เขาบอกว่า Win the World เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังดูนะว่าเสียงพลุกับเสียงดนตรีที่คุณวิทยาพูดถึงเนี่ย เสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังสัก สองสาม นาที
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของโลกเลยอย่างที่เรียนว่ารัศมีการจุดพลุเนี่ยปีนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
ห้า กิโลเมตรคือหมายความว่าถ้าเราอยู่ในคุ้งน้ำเจ้าพระยาในรัศมี
ครับ
ห้า กิโลเมตรเนี่ยก็จะสามารถเห็นพลุได้ แต่ว่าอาจจะเป็นมุมที่ต่างกันมุมใหญ่มุมใกล้มุมไกลนะครับขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
เราอยู่ตรงจุดไหนของเจ้าพระยา ซึ่งเล่าบรรยากาศวันงานนิดหนึ่งนะครับว่าวันงานเนี่ยเราก็เริ่มเข้ามาที่ บริเวณศาลาทิพย์ที่นี่เนี่ยกันตอนประมาณหกโมงเย็นต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเราจัดการปีนี้เนี่ยภายใต้มาตรการอย่างเคร่งครัด
ครับ
โควิด Free Setting ตั้งแต่ตอนเช็คอินมีการให้กรอกในเรื่องของประวัติทางด้านสุขภาพว่าไปใกล้ชิดผู้ป่วยหรือเปล่าไปมีการเดินทางมาหรือไม่นะครับให้ตรวจ
ครับ
เอ ที เค ก่อนที่จะเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมบรรยากาศตอนเย็นก็อาหารก็เยอะมากมีทั้งบาร์บีคิวมีทั้งสเต็ก
ฮะ
มีผัดไทยที่ขายดีๆเนี่ยนะ
แล้วก็แกงไทยหลายชนิดคนไทยเราเนี่ยเวลามางานแบบนี้นะครับถึงว่ามันจะเป็นงานเหมือนกับอินเตอร์นะฮะแต่อาหารที่คนไทยเราชอบเนี่ยมันจะเป็นอาหารทางด้านเอเชีย
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้แต่ก็มีแบบอาหารให้เลือกเยอะมากมีมีทั้งสเต๊ะนะมีบาร์บีคิวซีฟู้ด
ครับ ครับซีฟู้ดก็ต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยนะ
มี ใช่ อ่าใช่แล้วก็ของหวานเนี่ยพูดถึงน้ำลายไหลเลยเป็นคนชอบทานของหวานสลิมนี่เป็นเป็นของหวานที่ขาดไม่ได้ทุกทัวร์ทุกทริปที่เราจัดเวลาของหวานเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าขาดสลิมเนี่ย
สลิม มันไม่ใช่สลิม
เหมือนขาดเอกลักษณ์ความเป็นสลิมไป เขาว่าเราเป็นสลิ่มแล้วก็สลิ่มก็สลิ่มถ้าเป็นคนรักชาติสักอย่างก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะเวลาใครเขาด่าเราว่าไอ้สลิ่มเนี่ยมันก็เหมือนด่าว่าไอ้รักชาติ
ครับ
ไอ้พวกไอ้กตัญญูแผ่นดินมันเสียหายตรงไหนอ่ะเออดีกว่าแบบเดินไปถูกแล้วถูกด่าไอ้พวกชังชาติอย่างเงี้ยโอ้มันน่าเสียหายกว่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราภูมิใจในความเป็นสลิ่มเราทุกมื้อเนี่ยก็จะมีสลิ่มในฐานะของคนรักชาตินะครับ
และที่แชงกรีล่ามื้อที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่าไอ้ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือบัวลอยไข่หวานเดี๋ยวนี้นะต้องเป็นงานหรือว่าเป็นบางที่เท่านั้นที่เขาทำให้
ใช่โอ้
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันมาวางวางวางแล้วก็ตักตักได้หมดบัวลอยมันต้องค่อยมา
ตายแล้ว
ค่อยๆมาลวกแล้วก็ทำให้มันร้อนนะ
ผมพลาด
ไข่ก็ต้องทำใหม่เออ
ใช่ผมพลาดจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบทานบัวลอยไข่หวานมากก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าถ้าใครมีบัวลอยไข่หวานเจ้าอร่อยๆเนี่ยส่งมาหรือแนะนำมาได้นะครับเพราะว่าที่ผมเดินผ่านผมเห็นแล้วว่ามันมีเขาก็เรียกว่าบัวลอยเบญจรงค์เพราะเขามีบัวลอยห้าสี
ห้าสี
นะครับแล้วก็คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมาทานเพราะว่าบัวลอยไข่หวานที่อร่อยจริงๆเนี่ยคือคือคนต่างประเทศเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยทำไมเราเอาของคาวมาทำเป็นของหวานได้เพราะว่าไข่เนี่ยมันเป็นของคาวแต่เวลาร้านที่ทำอร่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกได้ว่าเอาไข่ไปทำเนี่ยจนกระทั่งมันไม่คาวเราก็สามารถที่จะ ทานกับน้ำกะทิได้อย่างอร่อยอร่อยมาก
และเดี๋ยวนี้นะมันมีอันหนึ่งที่มันหายไปนะ
ครับ
มีระยะหนึ่งผมทำกินเองที่บ้าน
ครับ
ก็คือน้ำขิง แล้วก็ไข่ทำไข่เหมือนไข่ที่ใส่ในบัวลอยอ่ะ
อ่าฮะ
เอาไปใส่ในน้ำขิง
ครับ
อันนั้นอ่ะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง
ผมไม่เคยทานนะไม่เคยทาน
โอ้คุณลองดูแล้วคุณจะติดใจอันนั้นก็เป็นคืนเขาดาวและหลังจากนั้นก็มีดนตรีอ่า
เขาดาว มีดนตรีคุณจิมมี่ก็เล่นดนตรี ขับกล่อมให้พวกเราฟังก็วันนั้นเนี่ยด้วยความที่จัด ในโรงแรมบนฝั่งเนี่ยมันก็สบายตรงที่ว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่า เพราะมันเป็นงานเลี้ยงที่ค่อนข้างยาวนานตั้งแต่หกโมงเย็นยันไปถึงเขาดาว
ครับ
นะครับเพราะบางท่านที่ก็อาจจะขึ้นไปพักผ่อนบนห้องก่อน แล้วสักห้าทุ่มก็ลงมาจับฉลงจับฉลากกันเพื่อรอที่จะเข้าสู่ปีใหม่ <laughs> คืนปีใหม่ผ่านพ้นไปอย่างสนุกสนานครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูว่าในช่วงวันแรกของปีเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับไปพักกันสักครู่ครับสะพานในกรุงเทพอย่างสะพานจังฮีหรือสะพานพุทธเนี่ยนะครับที่มันเป็นเหล็กแต่ก่อนเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยสะพานเหล่านั้นเนี่ยสามารถเปิดได้ตอนเด็กๆผมจำได้เลยว่าเคยมีบางวันที่นั่งรถไปแล้วรถต้องติดเพราะว่ารอปิดสะพานซึ่งสมัยนี้เนี่ยไม่มีละรู้สึกว่า สะพานที่เปิดปิดครั้งสุดท้ายแล้วเขามีเป็นพิธีเปิดปิดครั้งสุดท้ายนี่คือสะพานกรุงเทพ
ล้วงลึกเล่ห์กลทุจริต วิเคราะห์เจาะข่าวคดีโกง ให้คนดูได้รู้ทัน
ก็หน่วยงานเดียวกันเนี่ยทำแล้ว ไม่มีปัญหา ที่ล่าช้ามันล่าช้าเรื่องอื่น
กับสันติสุขมโรงศรีในรู้ทันคดีโกง ทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
เจาะประเด็นร้อนให้ชัด คั้นเรื่องร้อนจนครบ ให้จบที่ท่านผู้ชม
ตัวไม่เต็งที่ผมจะขยายนะไอ้ที่โม้โม้อยู่นะ มันหลงตัวเอง
มันจะบังคับอยู่ว่าจะไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้แบบแลนสไลด์พูดตรงๆเลย
กับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม และวรเทพสุวัฒนพิมพ์ ในชัดครบจบจริง ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกา
คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้นะครับที่เติบโตมาจากเมล็ดพันธุ์ครับมีการแตกรากออกมานะครับทำให้ยึดเหนี่ยวดินไว้ ประเทศชาติก็มั่นคงแข็งแรงได้ด้วยรากเหง้าแห่งความเป็นไทยครับ
ติดตามรายการอยากเล่าให้ฟังนะคะ เราจะเล่าเรื่องรากเหง้าของไทย มีดีที่เรานั้นควรจะภาคภูมิใจ ประเทศไทยเรามั่นคงแข็งแรงได้ เพราะเราเป็นประเทศที่มีรากที่มั่นคงค่ะ
ครับติดตามชมได้นะครับ ทุกวันเสาร์ครับ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Top News ครับ
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อะราวด์เดอะเวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ในเช้าแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นเช้าที่พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปลงเรือกันเราลงเรือไว้ออคิด
ครับ
อย่างที่บอกว่าเรารักษามาตรการมากในเรื่องของความปลอดภัย เรือเราเนี่ยจุถึง สี่ร้อย คน เป็นเรือสามชั้น แต่ว่าเราไปกันเพียงแค่ประมาณ แปดสิบ คนเศษเท่านั้นเองนะครับ
เอารวมรวมกับพนักงานเรือก็น่าจะประมาณสักเก้าสิบกว่า
ใช่ ซึ่งมันก็สบายมากเนื่องจากเป็นเรือใหญ่นะครับ เราก็ลงไปเที่ยวกัน จุดแรกที่เราลงไปเที่ยวกันเนี่ยเพื่อเป็นอรุณแรกของปี
อืม
เราก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยเราก็ไปสักการะวัดอรุณ
วัดแจ้ง
วัดอรุณราชวราราม วัดแจ้งนี่เป็นชื่อโบราณโบราณ
เอาแจ้งก็คือสว่าง
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักคำว่าวัดแจ้ง เด็กรุ่นผมเนี่ยจะรู้จักวัดแจ้งนะว่ามียักษ์วัดแจ้งนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยยักษ์วัดแจ้งเนี่ยจะมาท้าตีท้าต่อยกับยักษ์วัดโพ แล้วก็เรานั่งเรือไปเนี่ยเราผ่านสะพานพุทธพี่ตะเกิงสังเกตว่าสะพานพุทธมันจะมีจุดยุบอยู่ตรงกลาง ตรงนั้นนี่มันยุบเพราะอะไรรู้ไหมพี่ตะเกิงเพราะตอนจังหวะที่ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพสู้กันเนี่ยกระบองของยักษ์วัดแจ้งเนี่ยฟาดลงไปบนสะพานพุทธเพราะฉะนั้นสะพานพุทธเนี่ย
เพราะอะไร ใครเป็นคนแต่งตำนานนี้
มันก็เลยในภาพยนตร์ในภาพยนตร์
มา คือยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์โพเขาตีกันตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะ แต่ว่าสะพานพุทธเนี่ยสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะ
ใช่
แต่เอาเข้าจริงนะเวลาเรานั่งรถ ล่างเรือเนี่ยนะลอดใต้สะพานเนี่ยสิ่งที่เราได้คุยกันกับท่านผู้ชมที่มากับเราเนี่ยก็คือว่าเราเห็นความสวยงามของสะพานพุทธ
สะพานมันจะต่างกันเลยนะแต่ละยุคแต่ละสมัยใช่
นะสะพานสังฮี สะพานสังฮีแล้วก็สะพานพระรามหก
สะพานพุทธกับสังฮีจะคล้ายกันนะ
ซึ่งเป็นสะพานเหล็ก แล้วก็สะพานพระรามหกก็เป็นเหล็ก
แต่เป็นสะพาน
สิ่งที่เราคิดก็คือว่า สะพานเหล่านี้รื้อไม่ได้มันจะต้องกลายเป็นอนุสรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดที่สะท้อนถึงความเป็นเป็นเมืองนะมันบอกยุคบอกสมัย
คือสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีในการสร้างสะพานมันไม่สามารถทำให้สูงโด่งให้เรือใหญ่ลอดได้แต่สังเกตสิครับคุณผู้ชมตอนนี้อย่างสะพานแขวนสะพานพระรามเก้าถึงแม้ว่าจะเก่าแล้วก็จริงเนี่ยแต่ว่าก็จะเป็นสะพานที่สูงมากเรือเนี่ยสามารถลอดใต้
นะฮะ ฮะ ครับ อย่างในต่างประเทศเนี่ย
ได้ นะครับ
ถ้าเราไปที่จีนเนี่ยนะฮะ
ฮะ
สะพานที่ดรซุนยัตเซนเนี่ย
ครับ
สั่งทั้งสะพานมาจากเยอรมันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมาประกอบข้ามแม่น้ำฮวงเหอเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
มันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับ
เราไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ครับ
เราไปที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
จะไหมก็จะมีสะพานเหล็ก
ครับ
เหล่านั้นเนี่ย ต้องรักษาไว้มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์
ครับ ใช่
เนี่ยเราไปเห็นสะพานหนึ่งที่ที่ภาคใต้นะ
ครับ
แถวเบตงอ่ะเข้าใจว่าสักวันหนึ่งสะพานนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสะพานเหล็กเหมือนกัน
ทุกวันนี้เขาเป็นแล้ว
ไม่เนื่องจากมันอยู่นอกเมืองแต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยสวยงามอยู่
ครับ คล้ายๆที่ปายไงแต่ทีนี้จะบอกว่าสะพานในกรุงเทพอย่างสะพานซังฮีหรือสะพานพุทธเนี่ยนะครับที่มันเป็นเหล็กแต่ก่อนเนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณผู้ชมหลายท่านยังเด็กอยู่จริงๆคุณผู้ชมส่วนใหญ่อายุเยอะกว่าพวกเรานะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ย
อ่า
สะพานเหล่านั้นเนี่ยสามารถเปิดได้นั่นคือสาเหตุที่เป็นสะพานเหล็กเพราะว่า
ครับ
เวลาเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพัดอ่ะก็คือตัวเหล็กต่างๆก็จะเป็นข้อต่างๆซึ่งเปิดขึ้นมาตอนเด็กๆผมจำได้เลยว่าเคยมีบางวันที่นั่งรถไปแล้วรถต้องติดเพราะว่ารอเขาเปิดสะพานเพื่อให้ปิดสะพานซึ่งสมัยนี้เนี่ยไม่มีละรู้สึกว่าสะพานที่เปิดปิดครั้งสุดท้ายแล้วเขามีเป็นพิธีเปิดปิดครั้งสุดท้ายนี่คือสะพานกรุงเทพบางกรุงเทพนี่คือมีการเปิดแล้วก็ปิดแล้วตอนตอนหลังๆตอนนี้เนี่ยทุกสะพานเนี่ยไม่มีการเปิดปิดให้ให้เรือใหญ่เรือเดินสมุทรเนี่ยวิ่งผ่านแล้วนะครับ
อืมอืม ฮะ ฮะ อืม
ที่จากวัดอรุณเราออกนอกเรื่องไปไกลเลยนะจากวัดอรุณ
ไม่เป็นไรมันยังเรื่องท่องเที่ยวเจ้าพระยาอยู่
เราไป ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องราวของสะพานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากแล้วก็ พอจากวัดอรุณเนี่ยเราก็นั่งเรือต่อไปไปที่วัดเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
วัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะครับซึ่งเป็นวัดที่มีตัวอับเฉาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราก็จะไปสักการะทั้ง พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถ
ครับ
แล้วก็พระประธานที่อยู่ในวิหารแล้วก็พระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่สามผู้ซึ่งเป็นผู้สร้างวัดนี้นะครับผม
ครับ เราลองนึกถึงเมื่อสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็ร่วมๆสองร้อยปีนะการสร้างวัดซึ่งอยู่ไกลกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
ทุกวันนี้ที่นั่นก็ยังถือว่าไกลอยู่นะแต่เมื่อสมัยเกือบสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะยิ่งไกลมากครับอีกนะ
ครับ เพราะมันเป็นบ้านเกิดของแม่นมท่านท่านก็สร้างวัดแห่งนี้เนี่ยเพื่อพระราชทานให้เป็นที่ระลึกกับแม่นมของท่านนะครับที่
ครับ ครับ และหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่เกาะเกร็ด
เราก็ไปที่วัดปรมัยนะครับวัดที่มีเจดีย์เอียงหลายคนก็ไปถ่ายรูปกับเจดีย์เอียงแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยเราไปเดินตลาด <laughs> เพราะผมเป็นคนชอบรับประทานขนมนะครับถึงแม้ว่าพยายามจะลดความอ้วนก็ตามเนี่ย
แต่นั้นขนมไทยเยอะขนมไทยเก่าแก่เยอะ
โหเกาะเกร็ดนี่ขนมอร่อย เมื่อวานนี้ไปซื้อขนมว่าวมาไอ้ไม่ใช่ขนมว่าวข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าวข้าวเกรียบว่าวจริงๆมันเป็นตอนเด็กๆผม
เราชอบปิ้ง
เราจะซื้อที่เพชรบุรีแล้วเวลาปิ้งเนี่ยออกมาใส่เตาเตาถ่านนะแล้วใส่ไอ้ตัวตะแกรงอ่ะแล้วก็พลิกไปพลิกมาแป๊บเดียวมันก็จะฟูใหญ่ขึ้นนะครับ
ที่บ้านผมนะที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราเรียกว่าข้าวโป่งโป่งออกมา
มันมันใหญ่ขึ้นระหว่างที่ปิ้งใช่ไหม
มัน มันโป่งแล้วก็มันมีเหมือนกับลมอ่ะ
ใช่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 ถ้าเกิดย่างบางทีมันจะมันมันจะพองข้าวเกรียบว่าวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแตกง่ายมากอะจับเบาๆก็แตกแล้วต้องกินแบบทะนุถนอม
ใช่ นาน เป็นเป็นแป้งอาหารแป้งประเภทหนึ่ง
อ่า ครับแต่ว่าอร่อยแล้วก็มันจะมีที่โด่งดังของของที่เกาะเกร็ดนี่คือทอดมันอะไรมะพร้าวนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะผมก็ลืมทอดมัน คุณผู้ชมถ้ารู้ เอส เอ็ม เอส มาบอกด้วยนะครับเพราะมันจะมีทอดมันชนิดหนึ่งของเกาะเกร็ดซึ่งเป็นต้นตำรับของชาวมอญที่นู่นเลยนะครับเพราะว่าชาวเกาะเกร็ดนี่จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยก็คือคนมอญที่อาศัยอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นช่างปั้นดินเผาแล้วก็จะมีขนมไทยค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับเป็นการเที่ยวเกาะเกร็ดที่อยากให้คุณผู้ชมไปเที่ยวในช่วงนี้ปกติแล้วเนี่ยที่เป็นถนนที่เป็นตลาดเนี่ยนะคนจะแน่นมากแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคนค่อนข้างเบาบางนะครับก็อยากให้ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจไทยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นทริปคร่าวๆเสร็จแล้วก็กลับมามาทานอาหารบุฟเฟ่กันที่ร้านฮาร์เบอร์ที่ไอคอนสยามนะครับส่วนวันที่เราถ่ายทำรายการอยู่นี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่เรามาในทริปนี้เราก็ทานอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันกันที่โรงแรมแชงกรีล่าแห่งนี้นะ
ครับ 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 next to
ครับ อ่าการนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่ให้เราใช้เอื้อเฟื้อสถานที่ของโรงแรมแชงกรีล่าโฮเทลนะครับเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำที่หนึ่งนะครับขออนุญาต เรียนเชิญคุณผู้ชมไปเที่ยวนิดหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
เราจะมีทริปสำคัญสำคัญอย่างปีนี้เนี่ยเป็นปีเสือ
อืม
ปีเสือเราจะมีไปเที่ยวจริงๆพระธาตุประจำปีเสือเนี่ยคือพระธาตุช่อแฮ
ครับ
นะครับที่จังหวัดแพร่เรามีทริปที่ไปไหว้พระธาตุช่อแฮเราจะบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่ลำปาง
ฮะ
ลำปางเที่ยวลำปางเมืองรถม้าเนี่ยนะครับแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองลำปางหลายที่หลายแห่งจากลำปางเราก็จะไปเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติต้นสักอุทยานแห่งชาติไม้สักนะครับที่อุตรดิตถ์
ครับ
ไปเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์นะครับที่อุตรดิตถ์เมืองลับแลนะครับจากเมืองลับแลอุตรดิตถ์เสร็จเนี่ยเราก็จะมาจบที่แพร่ก็จะมีโอกาสไปเที่ยวพระธาตุช่อแฮนะครับที่นั่น
คือเรา จะพาทุกท่านไปเที่ยวเมืองรองนะฮะ
ครับ
เมืองที่อันซีน
ครับ
คือเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเมืองหลักๆเนี่ยไปกันง่ายนะฮะแต่ว่าเมืองรองๆแต่ละเมืองเนี่ยก็มีเสน่ห์
อ่า ครับ ครับ
ที่แตกต่างกันไปนะฮะเราจะเห็นชีวิต
อ่า ครับ
พี่น้องชาวไทยอีกวิถีชีวิตหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
เรายังมีอีกหลายทริปที่จะไปเที่ยวกันนะครับอย่างเช่นช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยเราจะไปเที่ยวทางอีสานเหนือทางอีสานเหนือเนี่ยจะเป็นที่ที่มีวัดมีธรรมชาติมีขุนเขาที่สวยงามเราจะไปทั้งหมดก็คือไปสกลนครไปนครพนมไปบึงกาฬแล้วก็ไปอุดรธานีทริปนี้เนี่ยใช้เวลา สี่ วัน สาม คืนนะครับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะไปตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับไปตามวัดต่างๆมีโอกาสไปเที่ยววัดป่าบ้านตาดที่ไปสักการะสรีรังคารของหลวงตามหาบัวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะ
ครับ
ไปเที่ยว ธรรมชาติธรรมชาติทางอีสานเหนือสวยงามมาก
ครับ
ได้ไปเที่ยวหินสามวานด้วยนะครับซึ่งเป็น
แล้วก็ทุ่งบัวแดง
หนึ่งในสถานที่ที่กำลังดังทุ่งบัวแดงที่อุดรธานี
ที่อุดรนะฮะ
นะครับทริปนี้ก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มกราคมนะครับช่วงกุมภาพันธ์ สามถึงหก กุมภาพันธ์เนี่ยเรามีทริปไปเที่ยวพิษณุโลกกำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัยนะครับเราบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่พิษณุโลกทริปนี้เนี่ยเป็นการเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์เลยนะครับไปเมืองสองแควพิษณุโลก ไปอุทยานประวัติศาสตร์ที่กำแพงเพชรแล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์ที่สุโขทัยทริปนี้เนี่ยก็จะมีอาจารย์นุดีอาจารย์นุดีที่เป็นนักประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวได้สนุกสนานนะคือ
ครับ
เวลาแกเล่าเล่าประวัติศาสตร์เนี่ยเหมือนเราเข้าไปนั่งอยู่ในหนังจากจากวงวงอ่ะมันก็จะสนุกสนานอย่างนั้นเนี่ยนะครับเล่าราวกับว่าแกเกิดในยุคสมัยนั้นนะครับเราก็คือสนุกมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางแปลกก็คือเราจะบินจากกรุงเทพไปลงที่เชียงรายจากเชียงรายเนี่ย นั่งรถประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะมาถึงที่พะเยานะครับเราจะเที่ยวกวานพะเยาเที่ยวในจังหวัดพะเยาแล้วก็ นอนที่โรงแรมริมทะเลสาบที่กวานพะเยานะครับจากนั้นเนี่ยจากพะเยาเสร็จเรียบร้อย เราจะไปเที่ยวเมืองที่สวยงามเมืองที่มีวัดวาเต็มไปหมดเลยก็คือเมืองน่าน
ครับ
เราจะไปเที่ยวน่านเราไปน่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ดอกชมพูภูคาต้นชมพูภูคาเนี่ยมีที่เดียวในโลกนะครับที่น่านเราก็จะขึ้นดอยภูคาไปเที่ยวบ่อเกลือนะครับเราเราก็จะมีทริปเบตงอีกรอบหนึ่ง
ซากุระ ครับ
เบตงเนี่ยเป็นทริปที่เราจัดแล้วจัดอีกเพราะว่าคนอยากไปเที่ยวกันมากเบตงเป็นเมืองที่ อาหารอร่อยมาก
เมืองอันซีนจริงๆ
unseen แล้วก็แบบอาหารอร่อยอ่ะเป็นเมืองที่แบบไปถึงแล้วว่าคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจไปนะครับเพราะว่าถ้าใครอยากจะลดความอ้วนอยู่เนี่ย
ไม่ควรไป
ไม่ควรไปทริปเบตงเพราะว่าอาหารมันอร่อยเกินนะครับทริปเบตงนี้จะมีวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เราก็จะมีโอกาสไปเบตงไปสักการะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไปไปไหว้ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเนียวแล้วก็ข้ามเทือกเขาบูโด
ครับ
ไปผ่านป่าฮาราบาราในทริปนี้เราจะมีโอกาสล่อง
ครับ
เรือในทะเลสาบฮาราบาราด้วย
แล้วก็เราจะได้ไปกราบหลวงปู่ทวดเนี่ยทั้งที่วัดพระโคะนะฮะที่สถิงพระแล้วก็ที่
นะครับ ครับ
ปัตตานีนะฮะ
ครับ
ที่วัดช้างให้
ครับ
ก็จะเป็นทริปที่ทุกท่านสามารถที่จะไป ทำบุญนะฮะไปกราบ หลวงปู่ที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับแล้วก็รวมทั้งเจ้าแม่ลิ้มกระเหนียวไปดูมัสยิดกรือเซะนะครับแล้วก็ความสวยงามของพื้นที่
ครับ ครับ
สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ซึ่งสวยจริงๆ
อ่ะ
สวยจริงๆครับ
อีกทริปหนึ่งนะครับแนะนำกระบี่แต่กระบี่ทริปนี้หลายคนจะบอกว่าว่ากระบี่อีกแล้วเหรอ
อ่า
<laughs> ไม่เหมือนทริปอื่นที่เราจัดไปกระบี่นะครับทริปนี้เนี่ยเราจะไปนอนกันสบายๆที่โรงแรมชายหาดที่ เกาะพีพีสองคืน เที่ยวเกาะต่างๆแล้วแวะเกาะพีพีอย่างเต็มที่เลยนอนกันในที่เป็นเขาเรียกว่าโรงแรมที่มันมีเป็น pavilion หรือบังกะโลเนี่ย
ครับ
แต่ละหลังแต่ละหลัง เราก็สามารถ เล่นน้ำใสๆสวยๆแล้วก็อ่าวมาหยาเปิดแล้วเราก็จะได้ไปเดินเล่นชมอ่าวมาหยาด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยคืนสุดท้ายเราจะนอนที่กระบี่แต่เที่ยวนี้เราจะนอนที่โรงแรมบันยันทรีซึ่งเป็นโรงแรมที่เปิดใหม่หรูหรานะครับก็เป็นพูลวิลล่าทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นทริปที่เราแนะนำในวันเสาร์นี้นะครับผลไม้เรายังมีนะครับผลไม้นำเข้า <laughs> สตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นนะครับหรือลูกพลับจากญี่ปุ่นสามารถโทรเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นทริปหรือผลไม้หรือข้าวหอมมะลินะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ นะครับวันนี้ผมและคุณทะเกิงสมทรัพย์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ